ค่ะ อ่าสีที่เราเลือกใช้นะคะเป็นสีของสถาทางสถาบันค่ะ เป็นสีที่อ่าใช้สักแล้วขึ้นเส้นสวย แล้วก็งาน ombre ก็ได้สีที่สวยมากเลยค่ะค่ะ พอเข้ามาดูแล้วบรรยากาศของสถาบันดูมีมาตรฐานค่ะ แล้วก็อ่าคุณครูก็อ่าให้ความให้ความรู้ที่แน่นมากเลยค่ะ สอนตัวต่อตัวบรรยากาศเป็นกันเองมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเดือนนะคะ เดือนพักอยู่ที่รามสองค่ะ ตอนนี้มีอาชีพอิสระค่ะ ค่ะ วันนี้เดือนมาสอบเออสักคิ้วนะคะ คิ้วที่เดือนเลือกก็คือจะเป็นคิ้วสามมิติผสม ombre นะคะ เพราะว่ามันเป็นคิ้วที่ คนส่วนใหญ่จะนิยมกันอยากลายเส้นสวยๆค่ะ ค่ะ สีที่เราเลือกใช้นะคะเป็นสีของสถาทางสถาบันค่ะ เป็นสีที่ ใช้สักแล้วขึ้นเส้นสวย แล้วก็งาน ombre ก็ได้สีที่สวยมากเลยค่ะค่ะ ส่วน การปฏิบัตินะคะ ครูเขาก็จะสอนเรื่องอการดูแลทำความสะอาดเครื่องมือนะคะ จะทำจะเน้นทำความสะอาดเครื่องมือแบบ sterile เน้นทางการแพทย์เลยนะคะ ที่ถูกหลักอนามัยค่ะค่ะ ค่ะสำหรับเหตุผลที่เดือนเลือกเรียนคอร์สนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ ครอบคลุมทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องคิ้วเลยค่ะ ทั้งคิ้วสามมิติ หกมิติ ลายเส้น advance แล้วก็เป็นพวกสไลด์อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คืออลงคอร์สนี้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่เดือนเลือกเรียนที่สถาบันนี้นะคะอพอเข้ามาดูแล้วบรรยากาศของสถาบันดูมีมาตรฐานค่ะ แล้วก็คุณครูก็ ให้ความให้ความรู้ที่แน่นมากเลยค่ะ สอนตัวต่อตัวบรรยากาศเป็นกันเองมากค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเกี่ยวกับ งานคิ้วงานความสวยความงามนะคะก็เดือนอยากแนะนำที่สถาบันนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นสถาบันที่มีครบทุกวงจรเลย ที่นี่ตอบตอบโจทย์ได้มากที่สุดเลยค่ะ